สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วช่อง Plu ป่วนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไดโนเสาร์ที่ผม DIY ขึ้นจากกล่องกระดาษนะครับ ตัวแรกก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันไม่เชิงไดโนเสาร์ มันคือ มังกรนะครับ ตัวนี้เก่ามากเลยเพราะตอนนั้นผมยังใช้แม็กอยู่เลยนะ แต่ถ้าเห็นรอยกาวก็แสดงว่าผมน่าจะต่อเติมใหม่นะครับ นี่หน้าตาของมัน โอ้ย นี่ครับ การอ้าปากของมันก็คือการกดปากเหมือนกับเคนเนอร์ยังทีเล็กนะครับ นี่อ้าปาก แล้วก็จะ ขยับปีกได้ แล้วก็ต่อตรงนี้ เป็นแกนกระดาษทิชชู่นะครับ นี่ ส่วนหางยาวๆนี่ผมต่อเติมขึ้นมานะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับ ไม่มีหางด้วย ไม่มีเท้า ตัวนี้คือทีเล็กนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมา นี่ ปากมัน นี่ ยับได้นะครับ นี่ เป็นเหมือนสปริงนะ แต่ผมใช้กาวเฉยๆ มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็แขนข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนสปริงนะครับ ขยับคอได้ ข้างนี้ขยับไม่ได้นะ ติดกาวไว้ หลุด ขาก็ขยับได้นะครับ นี่ สองข้างเลย มาต่อกันที่อีกตัวนึงครับ เป็นตัวที่ใหญ่ใช้ได้เลย โอ้โห เต็มกล้อง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะสร้างขึ้นมาจากกล่องกระดาษนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไร ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมน่าจะสร้างขึ้นมาจินตนาการ หางยาวๆ ขายาวนี่ครับ ขาตรงนี้ก็จะขยับได้ ตรงนี้เขาขยับได้ เท้าก็ขยับได้ ก็เหมือนกัน ทุกข้างเลยนะครับแขนขยับได้ ตรงนี้ก็จะมี ไดโนดาเมจนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วน ที่ถ้าดึงออกมาแล้วก็จะแบบ ดึงยากหน่อยนะแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่ครับ เป็นไดโนดาเมจพอดึงออกมาจะเห็นชิ้นเนื้อนะครับ แล้วก็จะใส่กลับเข้าไป ใส่ยาง เดี๋ยวใส่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หัวนะครับ ขยับคอได้ ขยับปากบนได้ ขยับกรามล่างได้ ไม่ผมมองไปมองมา มันก็เหมือนกับ ไดโนเสาร์วงอะบิลิซอริเดนะครับ ที่มันแบบว่าแขนเล็กๆ หัวสั้นๆ แล้วขายาวๆอ่ะ นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับชิ้นเนื้อไปด้วย ตัวนี้ก็คือ ดิโพลโดคัสนะครับ ใหญ่กว่าเดิมอีก นี่นะครับดิโพโดคัส ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปากอ้าปากได้ปิดปากได้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ก็ต่อคอนี่หนึ่งเยอะใช้ได้นะครับ แล้วก็นี่ขาหน้าขยับได้ ขาหลังขยับได้ครับ หางก็ขยับได้ ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมวัดความยาวมานะ เพราะมันยาวมากจริงๆ ตัวนี้ผมวัดความยาวได้ 133 เซนติเมตรนะครับ ก็คือ 1 เมตรกับอีก 33 เซนนี่แหละครับ แล้วก็ หมดแล้วนี่หว่า ก็ต้องขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย